จากเก็บมะนาวนี่ได้นะ
เออโคตรได้อะมะนาว
ใครเป็นคนเขียนบท
เกี่ยวว่าพี่เกี่ยวพูดอย่างนั้น
ยังไงวะ
ไม่รู้
มะนาวได้ไงวะ
พูดเล่น
ไม่รู้แต่คำนี้พูดถึงนึกถึงไบร์ทกับเนททุกทีเลยเขาตัวเองเนี่ย
อ่า
มากันตึมเลยเขาตัวเองเนี่ย
เพราะตัวเองมันคนเดียว
นึกถึงเลยอ่ะ กองไม่ได้ดูโรงเดียวกัน ดูโรงเดียวกัน
คนละโรงกัน
คนละโรงน่าจะคนละโรงแยกกัน
แยกกันหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ดูกับไอ้นี่ นาพลอยเชอร์มาน
โอ้เย่
นั่นไงพลอยก็บอกใครอ่ะ แล้วก็บอกไม่รู้เหมือนกัน เราน้องเคทีเออ
ดี
เขาบอกใครอ่ะ
ไม่ต้องอะไรมากค่ะแก๊กข้างหน้าเนี่ยค่ะ วิ่งผ่านพลอยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย
เขาวิ่งมาตามไบเนสอ่ะ
เออตอน ไม่ใช่ตอนที่เอ๋นำอ่ะ
มาเลยอ่ะ ไอเนต้องภูมิใจด้วยขนาดมาริโอยืนลุมเลยยังนั่งเฉย
เอ๋ กับเอวิ่ง ทุกคนไม่มีใครเห็น
ใช่
รอไหมเนท
นี่
แล้วก็ไม่รู้ว่าถามใครอ่ะ ก็บอกไบรท์เนสใคร
ใครอ่ะ
มาริโอยืนอยู่วิ่งแบบ
เอ้ย
ใคร
ใบก็หันไปถามมาใครอ่ะ
ฉันวิ่งปาดหน้าไปถ่ายใคร
นี่
พอมาแล้วเหรอ
แก๊กนี่แหละแรงมากอ่ะ ปาดหน้าพลอยเชอร์มานอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เห็นจริงๆปาดจริงๆนะ
ก็ไม่เห็นไง แบบวิ่งมาตามน้อง
เออ ตอนเราออกมา
พลอยน่ารักมากอ่ะ
ออกมาไง
ไม่ใช่
ตัวเล็กหน้าเล็กเอวเล็ก
หน้ามันนี้เลย
เหมือนเนทเลยทุกอย่างเนทก็ตัวเล็กหน้าเล็กเอวเล็ก
เอ๊ะ
อะไรเล็ก ใครสวยกว่าไบร์ท
นมไม่
อย่านะ
ไม่มี อะไรนะ เอาให้ครบ เราไม่เรียกว่าเล็กสิเราเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า สาว สาวฉันแทบไม้กระดานได้อีก
เอาไม่บอกว่าเอา
มีเกาะแล้วนี่มีเกาะ
ใครจะเป็น
นี่ต้องส่งเวลาให้ไบร์ทไบร์ท
ไปเปิดถ่ายมิวสิกตรงนี้ดีกว่า
ไปเตะบอลด้วยกัน
อย่า
เออไว้ส่งเวลา
say no แล้ว ต้านลมหน่อย
อ้าวรถชน
โทษกันไม่ทัน
ตามลมได้ไหมหันไปทางเดียวกัน
รถชนแล้วไบร์ทชนแล้วรถชนแล้ว
นานแล้วกว่าจะได้ไปอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
หันมาทางเดียวกับพี่เนี่ย
รอไปเราเนี่ยรถชนแล้วไม่ได้ไป
ยังไม่โดน
ชน
ไปชนยังไงเนี่ยเต็มๆเลย
อ้าวมา
เชียวอีกยาว
นั่น
ยาวงานนี้ยาว
เรื่องจริงอีกนานเนี่ย
อืม
เรียบร้อยแล้วไว้เปิดบอลไม่ต้องเตะแล้วลูก
พรุ่งนี้เช้าไป
ยังอยู่นู่นอยู่เลยอ่ะ
ไปสมาคมนีท่าได้เลย
โอ้
ไม่ต้องกลับแล้วบ้าน